สวัสดีครับนี่คือก๊อกที่มีปัญหาก๊อกอันนี้ มันปั๊มน้ำมาตลอดเวลานะครับวันนี้ผมจะทำการซ่อมแล้วก็ได้ ขอบคุณช่อง YouTube หลายช่องที่ <coughs> แล้วก็ TikTok Shop ที่นำเสนอว่ามีหัวก๊อกวาล์วที่ซื้อมาแล้วเสียเนี่ยอย่าไปเปลี่ยนใหม่ ลงทุนแค่19 บาทก็สามารถใช้หัวก๊อกนี่แล้วนะนี่ผมซื้อมาละนี่ฮะ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนนะอันนี้ก๊อกนี่น้ำหยดมาเป็นหลายปีนะผมก็เห็นมันไม่ทำจำเป็นแต่ว่า หยดประมาณสัก 40-50 หยดเครื่องปั๊มน้ำก็จะปั๊มครั้งหนึ่งเพราะนั้นมันก็ถามว่าเปลืองไฟฟ้าเปลืองค่าน้ำด้วยนะเดี๋ยวผมจะจัดการซ่อมนะครับบัดนี้เปิดน็อตหลุดจนมาเสร็จแล้วนะเนี่ย ไขก๊อกออกนะครับ ไม่รู้ว่ามันต้องหลุดออกมาหรือเปล่าไข หลุดแล้วโอ้สุดยอดมาก นะครับ เห็นไหมครับหัวก๊อกที่มีปัญหาคือก๊อกอันนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ว้าว เขาบอกว่ามันเกิดจากการซีลตัวนี้มันจะบางแล้วมันก็จะพังอย่างเงี้ยแล้วทิ้งไปเสียดายมากคนที่เก็บไปได้เนี่ยก็ถือโชคดีเอามาซ่อมแซมก็สามารถใช้ได้เยอะแยะนะฮะผมก็จะใส่กลับเข้าไป มีพอประมาณหนึ่งนะพอประมาณนะ ประมาณนึงไม่ต้องแน่นมาก เดี๋ยวมันจะแน่นเกิน อันนี้ เอาละ เรียบร้อยครับ ดูนะครับผมจะเปิดหลังจากเปลี่ยนหัวก๊อกหัววาล์วนะครับผมเปิดน้ำนะครับ ตอนนี้ผมปิด ว้าวสุดยอดเลยต้องขอขอบคุณ ทาง TikTok Shop นะเขาบอกว่ามีสินค้าตรงนี้ซึ่งคนไม่ทราบ พอวาล์วน้ำมีหยดๆเนี่ยเขาคนที่มีตังค์เขาก็ทิ้งเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เสียตรงนั้นมันเสียตรงวาล์วตัวนี้ วาล์วตัวละ18 บาท ผมซื้อมา5ตัวก็ขอบคุณครับแล้วก็เป็นความรู้นะครับ คนที่ ก๊อกน้ำหยดอย่างนี้ใช้แบบที่ผมทำนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับที่เห็นนี้ก็คือวาล์วก๊อกน้ำนะครับที่เสีย อย่างที่ผมบอกแล้วตรงข้างต้นว่าเนี่ยคือ มูลค่าของก๊อกน้ำที่เราใช้ของแพงของถูก อะไรสำคัญมาอยู่ที่วาล์วตัวนี้วาล์วตัวนี้มีราคาแค่18 บาท นะครับเราไปซื้อคอตโต้3 4 5 พันอ่ะพอมันพังปั๊บคนไม่รู้ ก็ทิ้งเลยพอมีน้ำมันไม่สามารถ ปิดน้ำได้สนิทมันก็หยดติ้งติ้งติ้งแล้วก็ทิ้งเลยเห็นไหมแต่สุดท้ายเนี่ยต้องขอบคุณที่จะบอกกันว่า ขอบคุณ TikTok Shop เนาะเล่น TikTok แล้วได้ประโยชน์มี คลิปมาบอกว่าเนี่ยคุณไม่ต้องสนใจซื้อตัวนี้มาใส่ได้เลย และผมซื้อมาตัวละ18 บาท ซื้อมา5ตัวยังไม่ถึง100เลยนะฮะค่าส่งแล้วก็ประมาณ90 บาท และผมเปลี่ยนได้สุดยอดนี่คือตัวของแท้มาจากหัววาล์วน้ำตัวนี้น่าจะหลายหลายร้อยนะ แต่เขาบอกว่าทั้งโลกเนี่ยถ้าเป็นก๊อกน้ำใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะฮะเพราะนั้น เอาวิชานี้ไปใช้นะครับสารที่มันเสื่อมเกิดจากตัวนี้สีน้ำเงินเนี่ย ยางมันแบนแต่เนี่ยมันไม่มียืดหรือบางคนก็เอามาซ่อมก็มีนะฮะ โฟมมาใส่ตรงนี้แทนไปแต่ว่าผมว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นแล้ว ตัวละ18ซื้อแบบแล้วอยู่ได้เป็น10 ปีหลายปีอีก10 ปีแล้วก็เปลี่ยน นะครับก็ขอบคุณนะครับที่นำความรู้ดีๆมาให้แล้วผมก็บอกต่อ อย่าลืมติดตามทางช่อง TikTok YouTube ผมนะครับสวัสดีครับ